เดี๋ยวนี้เขาแบ่งไอ้ศาสนาในโลกออกเป็นสองพวกเท่านั้นนะ พวกหนึ่งถือว่ามีผู้สร้าง มีกี่ศาสนาก็ตามใจศาสนาเหล่านั้นถือว่ามีผู้สร้าง ศาสนาทั้งหมดนี้เรียกว่า creationist คือผู้ที่ถือว่ามีผู้สร้างหรือมีการสร้าง แต่พุทธศาสนา <coughs> ไม่ได้รวมอยู่ในกลุ่มนี้ พุทธศาสนามีหลักว่า สิ่งเหล่านี้มีวิวัฒนาการเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติ ก็เลยเรียกศาสนากลุ่มนี้กลุ่มพุทธศาสนานี่ว่าเป็น evolutionist evolution คือวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติ evolutionist คือผู้ที่ถือหลักมีการวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่
คลิปนี้ผมตั้งใจจะพูดเรื่องศาสนา เทียบเคียงกับเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ครับ ส่วนหนึ่งที่ผมไม่ฟัง ปาฐกถาหรือว่าบรรยายของหลวงพ่อพุทธทาสแล้ว ผมก็เลยอยากจะมา อธิบายหรือว่าขยาย เรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา ที่อาจจะเป็นมุมมองอีกต่างหาก จากหลวงพ่อพุทธทาสครับ หลวงพ่อพุทธทาสนั้นท่านพูดถึงศาสนาในสองความหมายนะครับ คือศาสนาที่มีผู้สร้างกับศาสนาที่มีวิวัฒนาการ แต่คลิปนี้ผมอยากจะมาชวนพวกเราวิเคราะห์เจาะลึกถึง นิยามความหมายของคำว่าศาสนา ที่ใช้คำว่า religion นะครับ ไม่ใช้คำว่าศาสนา เพราะคำว่าศาสนาที่เราใช้ในภาษาไทยปัจจุบันนี้มาจาก religion ครับ มาจากภาษาอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีหนึ่ง สาเหตุที่อยากพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า มัน เหมือนกับว่ามีใครบางคนที่พยายามนิยามคำว่า soft power แล้วก็บอกว่าไม่ตรงกับความหมายเดิมอยู่ ดังนั้นผมก็เลยคิดต่อไปว่า แม้กระทั่งเรื่องศาสนาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่ตรงครับ คำว่าไม่ตรงก็คือ ศาสนาไทย ภาษาไทยในคำว่าศาสนามันไม่ตรงกับคำว่า religion ที่ฝรั่งใช้กันนะครับ แต่ถามว่าเราก็ยังใช้อยู่ใช่ไหม พอเราพูดเรื่องศาสนา ให้ฝรั่งทำให้ฝรั่งเข้าใจเราก็ใช้ ศาสนาในความหมายหรือว่าในภาษาอังกฤษที่ว่า religion นั้นใช่ไหม แล้วเราเอาคำว่า soft power มาใช้ในเมืองไทย ทำไมเราจะต้องไปให้ตรงกับฝรั่งใช้ คลิปนี้ผมพยายามที่จะอธิบายเรื่องนั้นด้วยว่า ทำความเข้าใจกับเรื่อง Religion กับคำว่า Soft Power ครับ อาจจะยาวหน่อยเพื่อไม่ให้มัน ขาดตอนครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดติดตามหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เราจะได้ไม่พลาดใน คลิป ต่อต่อไปหรือว่าคลิปที่ต่อเนื่องกันครับ
หลายๆท่านถามกันมานะคะว่าตกลงซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรกันแน่ มันคือนันยางไข่เจียวข้าวเหนียวมะม่วงหรือเปล่านะคะ อันนี้เราเข้าสู่โหมดจริงจังค่ะ ในฐานะที่ฉันเป็นนักเรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาก่อนนะคะ แล้วดิฉันก็เรียนเรื่องนี้มาอย่างจริงจัง แต่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ทุกคนคะซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่สินค้าอันดับแรก มันคือนโยบายต่างประเทศและการทหารหรือความมั่นคง มันเกิดจากว่าสัก 20 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็มีแนวคิดจาก
ผมจะพูดเรื่อง Soft Power กับเรื่อง Religion ให้มันโยงกันนะครับ ให้มันสัมพันธ์กันให้มันไปด้วยกันได้ เพราะผมพูดแล้วว่า เรา ใช้ความหมายของคำว่า Religion ไม่ตรงกับ Religion เดิม แล้วมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ใครบางคนก็บอกว่าเราเอาคำว่า Soft Power มาใช้ในภาษาไทยในเมืองไทยเราก็ใช้ไม่ตรงกับ Soft Power เดิม ซึ่ง คนที่บัญญัติเขาไม่ได้หมายถึงอย่างนี้ แล้วเราเอามาใช้แบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ตรง หมายความว่าเมื่อมันไม่ใช่มันไม่ตรงแล้วมันก็จะไม่เกิดประโยชน์นั่นแหละครับ ทีนี้ผมก็อยากจะโยงให้เห็นว่า คำว่า religion ที่เรามาใช้ในภาษาไทยคือศาสนา เราก็เอาคำว่า religion มาใช้ไม่ตรงครับ แล้วมันเกิดประโยชน์ไหมในทุกวันนี้ครับ อันนั้นคือ ผมอยากจะอธิบายให้เห็นถึงสองเรื่องว่า Soft Power กับ Religion มันก็ไม่ตรงกันได้ไหม แล้วไม่ตรงกันนี้มันจะเกิดประโยชน์กับ ผู้ใช้หรือว่าผู้ปฏิบัติอย่างไร ดังนั้นคลิปนี้จึงจะอาจจะโยงไปโยงมาระหว่าง Soft Power กับ Religion นะครับ ฝากให้เข้าใจกันตรงนี้ จะได้ไม่บูลลี่ขิงหรือว่าหัวร้อนกันก่อนครับ คำว่า religion มาจากภาษาละติน หรือว่าภาษากรีกครับ คือคำว่า religia ซึ่งแปลว่าผูกมัดหรือว่าเชื่อมโยง หมายถึงเชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับสิ่งสูงสุด หรือว่าเชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับ หรือว่าผูกไว้กับพระเจ้ากับ God อันนั้นคือความหมายเดิมของคำว่า religia ผูกมัดผูกพันเชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับสิ่งที่มีอำนาจสูงสุดเหนือมนุษย์ ก็หมายถึงพระเจ้า คำว่า religion religia นี้ ก็เลยแยกศาสนาออกเป็นอย่างน้อย4ศาสนาครับก็คือศาสนาที่มีเทวนิยมคือศาสนาที่มีพระเจ้า อันนี้คือความหมายของคำว่าศาสนาหรือว่า religion เดิมครับก็หมายถึงศาสนาที่มีพระเจ้าครับ เทวนิยมเชื่อในพระเจ้าเชื่อในเทพเชื่อใน สิ่งที่เหนือมนุษย์นั่นแหละครับ นอกจาก เชื่อในเรื่องเทวนิยมแล้วยังเชื่อ ไปอีกถึงว่าอเทวนิยมคือไม่มีพระเจ้าด้วยครับ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาเชนที่เชื่อว่าไม่มีพระเจ้าครับ แต่เดิมจริงๆคำว่า religia นั้นมาจากคำว่า ผูกมัดหรือว่าเชื่อมโยงหมายถึงมัด มนุษย์กับพระเจ้าครับ แต่ทีนี้เมื่อมาใช้ในภาษาไทยหรือว่าเอามาใช้เพื่ออธิบายให้ฝรั่ง ให้คนที่มาจากศาสนาที่มีพระเจ้าเข้าใจ ศาสนาพุทธก็เลยใช้เอาคำว่าศาสนามาใช้ในพุทธด้วยซึ่งถามว่าตรงไหมมันก็ไม่ตรงแต่เพื่อให้ฝรั่งหรือว่าคนที่มาจากศาสนาที่เป็นประเภท เทวนิยมและได้เข้าใจว่า พุทธเป็นศาสนา แล้ว เรื่องการถกเถียงกันว่าพุทธเป็นศาสนาหรือว่าเป็นปรัชญานี้มันมีมานานครับ บางคนก็บอกว่าพุทธไม่ใช่ศาสนาเพราะไม่มีความสัมพันธ์ไม่ได้ผูกมัดตนเองเข้ากับพระเจ้า คนที่ไม่ยอมรับว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนา เพราะว่าไม่มีข้อผูกมัดผูกพันกับพระเจ้า แต่เมื่อ คนพุทธอยากให้ฝรั่งหรือว่าต่างชาติเข้าใจหรือว่าอยากอธิบายให้ต่างชาติเข้าใจหรือว่าคนที่มาจากศาสนาประเภทเทวนิยมเข้าใจพุทธ คนพุทธหรือว่าพุทธศาสนิกชนก็เลยใช้คำว่าศาสนาคือยืมเอาคำว่า religion นั่นแหละมาใช้ในภาษาไทยเพื่ออธิบายให้คนเหล่านั้นเข้าใจ แต่ศาสนาหรือว่า พุทธไม่ใช่ศาสนาแบบ ศาสนาที่เป็นเทวนิยมคือมีพระเจ้า แต่เราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ ศาสนา หรือว่าเข้าใจพุทธ ตามนิยามของเราได้เราก็ยอมที่จะใช้คำว่า religion เหมือนเขา แต่ พุทธไม่ใช่ religion แบบเขา
So what is Buddhism to you?
Buddhism is all about you. Nothing more, nothing less. And the main goal in Buddhism is to understand the true nature behind your life and your mind.
My mind?
Yes.
What about my mind?
Mind is the most powerful thing in the world. The Buddha said, mind is everything. What you think, you become.
เขา ถ้าเราจะอธิบายเป็นเรื่องปรัชญาเป็นเรื่อง philosophy เขาก็จะไม่เข้าใจอีก ดังนั้น ผู้สอนศาสนาพุทธหรือว่าพระภิกษุในศาสนาพุทธในพุทธก็เลยยืมคำว่า religion มาใช้เพื่ออธิบายให้คนที่มาจากเทวนิยมเข้าใจพุทธว่าเป็นศาสนา ซึ่งถ้าถามว่าตรงไหมมันก็ไม่ตรงครับ แล้วอธิบายพุทธว่าเป็น religion เป็นศาสนาแล้ว คนที่มาจากเทวนิยมเขาเข้าใจเรื่องนี้ไหม ผมก็ว่าเขาเข้าใจ ดังนั้นมันก็จะโยงไปถึงว่า ซอฟต์พาวเวอร์เขาใช้แบบเขา แต่เรามาใช้ซอฟต์พาวเวอร์แบบเราถามว่าจะผิดอะไร เพราะหลายๆอย่างเราก็ใช้แบบเรา เราไม่ได้ใช้แบบเขา แต่ก็ทำให้เขาเข้าใจแบบเรา บางครั้งเขาก็เอาของเราไปใช้แบบเขา เขาก็ไม่ได้ใช้แบบเรา เขาก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ แล้วเราเอาคำของเขามา คือคำว่า religion ของเขามา เราเอาคำว่า soft power เขามา แต่เราไม่ได้ใช้แบบเขา เราใช้แบบเรา ถามว่ามันจะผิดอะไร ผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ก็คืออย่างเช่นเรื่อง religion นั่นแหละครับ religion ศัพท์เดิมมันเป็นภาษาละติน แปลว่าหรือว่าหมายถึงการผูกมัดผูกพันกับพระเจ้า การต้องนอบน้อมกับพระเจ้า แต่พุทธไม่มีพระเจ้า แต่เราก็ใช้คำว่า religion เพื่ออธิบายศาสนา เพื่ออธิบายหลักการของพุทธให้ฝรั่งเข้าใจ ดังนั้นการที่เราจะใช้ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเรายืมมาจากเขาหรือว่าเราเอามาจากเขา เราจิกมาจากเขาแล้วมาใช้แบบเรา แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบเรา ถามว่ามันจะผิดตรงไหน อันนี้ฝากถามฝาก เป็นข้อคิดเห็น เป็นข้อเสนอเนี่ย เป็นข้อเสนอสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าด้อยค่าเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อยู่ครับ ที่พูดนี้ผมไม่ได้อธิบายแทนใคร ไม่ได้ เป็นโฆษกของใคร แต่เราชวนกันมองชวนกันดูว่า การที่เราเอาศัพท์นั้นมาใช้ไม่ตรงกับความหมายเดิม แต่มันได้ประโยชน์ มันเป็นประโยชน์สำหรับเราไหม มันเป็นประโยชน์สำหรับสังคมนี้ประเทศนี้ไหม โดยเฉพาะในเรื่องของ Religion กับคำว่า Soft Power นี่แหละครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าผมพูดถูกทั้งหมดนะครับ เป็นเพียงข้อเสนอข้อคิดเห็นที่ผมเสนอไว้ตรงนี้ว่า ถ้าเราเอาของเขามาใช้แล้วเราปรับใช้ให้มันถูกกับบริบทของเรา เพื่อที่จะทำให้เขาเข้าใจหรือว่าเพื่อที่จะทำให้เราได้ประโยชน์เขาได้ประโยชน์นั้นมันก็ไม่น่าจะผิดใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเรื่องศาสนาเรื่อง Religion กับเรื่อง Soft Power ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้แหละครับ อันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดข้อเสนอมุมมองอย่างหนึ่งที่เสนอไว้ในคลิปนี้ในช่องนี้ครับ ส่วนท่านใดจะเห็นแย้งจากตรงนี้ไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเสนอแนวคิดมุมมองมา ผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องผิดเสียหายอะไรครับ ก็เพราะว่าตามวัตถุประสงค์ของช่องนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าต้องการที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าค้นหาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด มุมมองที่ดีที่สุด มาแลกเปลี่ยนมาแชร์ มาแบ่งปันกันนั่นแหละครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมีข้อคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ที่แตกต่างจากนี้หรือว่าที่จะเป็นประโยชน์ในอนาคตครับ ท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม หรือว่าฝากสมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ไว้ด้วยครับ คราวหน้าเราจะได้ไม่พลาดโอกาสที่เราจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ